เกษตรกรที่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรครับก็เรียกร้องรัฐบาลแก้ปัญหาเส้นทางขนส่งสินค้าการจัดเก็บข้าวในโครงการชะลอการจำหน่ายภัยแล้งขณะที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เองนะครับมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการทันที ไปที่โรงสีข้าวขอไปครับโรงสีสวัสดิการนะครับชุมชนเนินปออำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์สืบเนื่องต่อเนื่องกันเลยนะครับเดินทางไปในพื้นที่พร้อมด้วยคุณนราพัฒน์แก้วทองผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะลงพื้นที่พบปะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนและเยี่ยมชมโรงสีข้าวรับฟังปัญหาความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่ โดยโรงสีแห่งนี้นะครับมีการจัดตั้งขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาชาวนาขายข้าวเปลือกหมดแล้วซื้อข้าวสารกิน
ค่ะ
เป็นการขายถูกซื้อแพงซึ่งเป็นปัญหาเดิมๆครับคือมีนาเท่าไหร่ขายข้าวเปลือกให้หมดแล้วนำเงินนั้นน่ะมาเลี้ยงปากท้องอันนี้ผิดวิธี
อืม ค่ะ
ซึ่งไม่สามารถแปรรูปได้เองได้มูลค่ากว่า สี่แสน บาทต่อปีจึงเห็นร่วมกันครับสร้างโรงสีชุมชนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปัจจุบันมีโรงสีสองโรงกำลังการผลิต สี่จุดห้า ตัน มีสมาชิกกว่า หนึ่งพัน คนใน ยี่สิบ หมู่บ้าน ดังนั้นนะครับเงินหมุนเวียนกว่า สี่ ล้านบาทเป็นแหล่งรวบรวมข้าวสนองนโยบายโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวแน่นอนว่าไปสอดคล้องกับข่าวเมื่อสักครู่ว่า
ค่ะ
เมื่อเราชะลอการ จำหน่ายข้าวได้หรือว่าผลักดันตัวข้าวออกมาในตลาดได้เนี่ยก็เป็นการหมุนเวียนเรื่องของตัวเม็ดข้าวเนี่ยหรือว่าปริมาณข้าวออกมาในท้องตลาดให้มีเสถียรภาพ
ค่ะ
โดยปีที่ผ่านมาใช้เงินหมุนเวียน สามสิบสาม ล้านบาทมีกำไรกว่า เจ็ดแสน บาทด้วยกันเกือบล้านเลยครับ
นี่แหละค่ะ โรงสีชุมชนที่เกิดขึ้น ในโอกาสนี้นายจันทีพิลึก นายกเทศมนตรีตำบลเนินปอ เป็นผู้แทนของชาวบ้านเสนอปัญหาที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือ ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้มอบหมายค่ะ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างแรกเลยต้องเข้าไปทำความเข้าใจ และรับไปดำเนินการทันที ซึ่งก็จะมีโครงการได้แก่โครงการแรกการก่อสร้างทางถนนคอนกรีตเพื่อขนส่งสินค้าทางการเกษตร อีกหนึ่งโครงการเป็นโครงการชะลอการจำหน่ายข้าวค่ะ ซึ่งโรงสีจะต้องการเก็บในฉางโดยไม่บรรจุลงบิ๊กแบ็คเพราะเป็นภาระหนักด้านการบรรจุและขนส่งรวมถึงปัญหาภัยแล้งด้วย ซึ่งจะมีการทำฝนหลวงนะเป็นการแก้ปัญหาและในระยะยาวค่ะ จะมีการสร้างถนนคอนกรีตเพื่อให้สามารถผ่านน้ำเข้าพื้นที่ได้เป็นการสร้างคลองคอนกรีตค่ะคุณผู้ชม เพื่อให้ผ่านน้ำเข้าพื้นที่ได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
ขณะที่ลำน้ำยมตอนนี้ได้ดำเนินการก่อสร้างฝายเป็นระยะเพื่อกักเก็บน้ำตลอดลำน้ำยมเป็นขั้นบันไดอยู่ในระหว่างเร่งรัดเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
จะเห็นได้ว่าระบบโรงสีสวัสดิการชุมชนเนี่ยแหละครับจะมีการเอื้ออิงกับเรื่องของท้องถิ่นและคนในชุมชนจะทำเป็นระบบอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ข้าวเราปลูกเป็นฤดูการผลิตทุกวันนี้ไม่มีแล้วนาปีนาปรังเพราะว่าฤดูกาลมันเพี้ยนไปดังนั้นการทำเป็นฤดูการผลิตเนี่ยเราสามารถควบคุมแม้กระทั่งชนิดจำนวนของปริมาณข้าวเปลือกและข้าวสารที่ออกสู่ตลาดได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าเรารวมตัวกันสามารถทำเป็นโรงสีสวัสดิการของชุมชนได้เนี่ย เราเป็นคนกำหนดราคา ดังนั้นเมื่อใดที่ราคาข้าวดูว่ามีเสถียรภาพ
อืม
เราสามารถปล่อยปริมาณข้าวออกไปได้ เมื่อใดที่เกิดปัญหาภัยแล้ง เราสามารถเก็บกักเอาไว้ก่อนได้
อืม
แม้กระทั่งว่าในช่วงที่ปีการผลผลิตเนี่ยข้าวออกสู่ตลาดมากจนเกินไปเราสามารถหน่วงจำนวนข้าวไว้รอราคาได้
ค่ะ